บูมหมูทะรับน้องหมาที่อยู่บ้านเดียวกับหมวยเล็กไปดูแลแล้ว ด้านสาวสาดน้ำร้อนใส่หมาเผย คนช่วยที่แท้จริงมีเพียง 2 คนเท่านั้น ลั่นไม่ต้องไปขอบคุณมูลนิธิอะไร ยังคงเป็นประเด็นร้อนให้พูดถึงอย่างต่อเนื่องครับ กับกรณีที่มีสาวสาดน้ำร้อนใส่หมาไซบีเรียนที่กำลังท้อง จนขนหลุดและเป็นแผล ซึ่งตอนนี้น้องมีเจ้าของใหม่แล้วนะครับ โดยย้ายมาอยู่กับคุณประมวลและคุณนิวที่จังหวัดหนองบัวลำพู และเปลี่ยนชื่อจากหมวยเล็กเป็นชื่อเล็กๆ ทางด้านของอดีตเจ้าของหมวยเล็กอย่างคุณบิว ล่าสุดเธอได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ของเธอ โดยเธอได้ออกมาโพสต์เอาไว้ว่า ไม่ได้มีมูลนิธิอะไรมาช่วยหมวยเล็กออกไป ทางค่าใช้จ่ายหรือเยียวยาอะไร มีแค่เข้ามาแจ้งความในนามองค์กรต่างๆ ในทางกฎหมาย ไม่ได้เป็นไปตามหัวข่าวที่เขาเล่นกัน ประชดผัว หมาขโมยขนม ค่าใช้จ่ายในการรักษาหมวยเล็กทั้งหมด คุณนิวเจ้าของใหม่เป็นคนจ่ายทั้งหมด รวมถึงโอนค่าน้ำมันให้ไปส่งหมา ไม่ต้องขอบคุณมูลนิธิอะไรหรือใครในข่าว ไม่จริงทั้งหมด คนสองคนที่ช่วยหมาจริง ๆ อยู่ข้างหลังคือ คุณนิวและคุณบูมหมูกระทะ ซึ่งจากข่าวเธอมีหมาไซบีเรียนที่เลี้ยงอยู่ถึง 4 ตัวด้วยกันครับทำให้หลายคนเป็นห่วงว่าแล้วน้องๆที่เหลือใครจะดูแล ล่าสุดครับคุณบูมหมูท้าได้ออกมาโพสต์ผ่านทางเพจเทยกระทะว่ารับน้องๆมาดูแลแล้ว โดยคุณบูมได้โพสต์เอาไว้ว่า น้องหมาที่อยู่ในบ้านหลังเดียวกับน้องหมวยเล็ก น้องหมาที่โดนน้ำร้อนลวก ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะคะ ตอนนี้บูมได้รับน้องมาดูแลต่อแล้วค่ะ ซึ่งหลังจากที่คุณบูมได้โพสต์ออกไป มีชาวเน็ตเข้าไปชื่นชมเขาอย่างมากมายเลยทีเดียวครับ